สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการที่มีประโยชน์ พูดคุยเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม สำหรับกรณีชราภาพ ปรับสูตรคำนวณเงินชราภาพ กรณีผู้ประกันตนเสียชีวิต ทายาทได้เพิ่มขึ้น กระทรวงแรงงานปรับสูตรคำนวณเงินบำเหน็จชราภาพ กรณีที่ผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญชราภาพเสียชีวิตลง ทายาทสามารถได้รับเงินบำเหน็จเพิ่มขึ้น เป็นกฎกระทรวงที่มีการประกาศมีผลบังคับใช้ ในวันที่ 29 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา สำหรับกฎกระทรวงนี้กำหนดกฎเกณฑ์กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการ ระยะเวลาและอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพ ตามที่กระทรวงแรงงาน เสนอกฎกระทรวงฉบับใหม่นี้ เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการ ระยะเวลา และอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทน ในกรณีชราภาพปีพ.ศ. 2550 โดยการแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์การจ่ายประโยชน์ทดแทน ในกรณีชราภาพเพื่อเป็นหลักประกันแก่ผู้รับเงินบำเหน็จชราภาพ ในกรณีผู้รับเงินบำนาญชราภาพเสียชีวิตลงภายใน 60 เดือน นับแต่เดือนที่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพ ให้ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเพิ่มขึ้น ซึ่งมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ 1. ผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตาย ภายใน 60 เดือน นับแต่เดือนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพ ให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจากเดิม 10 เท่า ของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับครั้งสุดท้าย ก่อนผู้ประกันตนถึงแก่ความตาย เป็นจำนวนเท่ากับ จำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้าย ก่อนถึงแก่ความตาย คูณจำนวนเดือนที่เหลือ หลังจากผู้ประกันตน รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบ 60 เดือน ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่ผู้ประกันตน รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ 5,250 บาทต่อเดือน โดยได้รับมาแล้วเท่ากับ 20 เดือน ก่อนถึงแก่ความตาย เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิต ทายาทของผู้ประกันตนจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนครั้งเดียว ตามที่กฎกระทรวงฉบับนี้ ได้กำหนด คือจะต้องนำ 5,250 บาท คูณ 60 ลบ 20 เท่ากับ 210,000 บาท จากเดิม จะได้รับเพียงแค่ 52,500 บาทเท่านั้น 2. บุคคลซึ่งถูกงดการจ่ายเงินบำนาญชราภาพ เนื่องจากกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตน และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ด้วยเหตุที่เสียชีวิต หากบุคคลนั้นได้รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วไม่เกิน 60 เดือน ให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจากเดิม 10 เท่า ของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนครั้งสุดท้าย ก่อนกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตน เป็นจำนวนเท่ากับ จำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้าย ก่อนกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตน คูณกับจำนวนเดือนที่เหลือ หลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตน จนครบ 60 เดือน ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่ผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ 5,250 บาท และได้รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว 20 เดือน ต่อมาได้กลับเข้ามาทำงาน เงินบำนาญชราภาพดังกล่าวจะถูกงดจ่าย และเมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิต ทายาทของผู้ประกันตนจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนครั้งเดียว ตามที่กฎกระทรวงฉบับใหม่กำหนดคือ 5,250 บาทคูณ 60 ลบ 20 จะเท่ากับ 210,000 บาท จากเดิมจะได้รับเพียงแค่ 52,500 บาทเท่านั้น 3. กำหนดให้ผู้รับเงินบำนาญชราภาพอยู่ก่อนกฎกระทรวงฉบับนี้ ใช้บังคับ และรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วยังไม่ครบ 60 เดือน ให้จ่ายเป็นเงินบำเหน็จชราภาพจนครบ 60 เดือน และในกรณีรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว และจำนวนเดือนเหลือน้อยกว่า 10 เดือน ให้จ่ายเป็นเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวน 10 เท่า ของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับเดือนสุดท้าย ก่อนถึงแก่ความตาย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพัฒนาการแก้ไขกฎหมายประกันสังคม ล่าสุดกันนะครับ เห็นชัดเจนนะครับสำนักงานประกันสังคมมีการพัฒนาแก้ไขปรับปรุงกฎหมายให้พี่น้องผู้ประกันตนได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มมากขึ้น หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมให้กำลังใจ กันด้วยการกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ